ขิงต้นเหลืองแคระแกร็นไม่โตนะครับ อย่างที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่ติดตามผลลัพธ์ไร่ขิงที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ สภาพพื้นที่ที่เราได้ลงไปต้องบอกเลยว่าต้องใช้รถโฟร์วีลเท่านั้นนะครับ เนื่องด้วยสภาพที่ถนนไม่ค่อยดีแล้วก็ฝนลงด้วยนะฮะ ก็ไปอย่างทุลักทุเลครับ แต่ก็มีใจที่จะต้องไปติดตามผลลัพธ์ให้พวกเราได้เห็นกับตานะครับ ว่าการลงพื้นที่แต่ละที่มันมีผลลัพธ์แตกต่างกันเช่นไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แปลงนี้มีสภาพเป็นดินเก่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นคือปลูกมันสำปะหลังและปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทางลูกไร่ปลูกขิงครั้งแรกด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จักปุ๋ย หลังจากที่ปลูกไปแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ซึ่งไม่มีฝนนะครับ <coughs> ทำให้ต้นเหลืองใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ก็ไม่โตนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาใช้ปุ๋ยน้ำของเราในการฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำสัมภาษณ์ที่เป็นเวอร์ชันภาษาม้งนะครับ เป็นภาษาชาติพันธุ์ม้ง บอกถึงก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้าง หลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาฟังกันครับ
Nuav mej tub txuag tsawg lwm lawm nuav? Zoo zog tuaj hos.